โอเคฮะก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กันใน Don't Starve Together ใน part ที่ 2 นะครับ กับลุงวิลเลียมคาร์เตอร์นะครับ หรือว่าอีกชื่อหนึ่งของเขาก็คือ Maxwell ราชาแห่งคอนสแตนต์ในอดีตนะ มาเปิดมาก็หมั่นไส้นะฮะที่กาเดินไปเดินมาก็จัดซะหน่อย ด้วยความที่มันยังเป็นช่วงต้นเกมอยู่นะครับ เราก็เลยที่จะต้องทำการฟาร์มพวกต้นหญ้าต้นกิ่งไม้เอากลับไปปลูกที่บ้านเยอะๆเลยนะฮะ หลังจากนั้นก็เดินทางมาล่าแม็กทัสต่อนะครับ แต่ว่าไม่รู้มันไปไหนของมันนะครับ น่าจะโดนพวกแมงมุมตีตายไปแล้วนะหาไม่เจอเลย ในระหว่างที่รอพวกแม็กทัสเกิดใหม่นะครับ ผมก็เลยฟาร์มของอะไรไปเรื่อยเปื่อยนะครับ กิ่งไม้หญ้าอะไรต่างๆ ก็ใช้เวลานานพอสมควรเลยแหละ หลังจากนั้นก็เดินทางมาสำรวจทะเลทรายของบอส Dragonfly นะครับ เพื่อที่จะมาเคลียร์เส้นทางพวกหมาแล้วก็รังของพวกมันด้วยนะครับ ก็จะมาจัดการให้เกลี้ยงเลย แต่ในระหว่างที่กำลังสู้อยู่อย่างดุเดือดเลือดพล่านเนี่ยไอ้ควายธนูมันก็ดันสลัดผมลงจากหลังนะฮะเรียกได้ว่าเกือบตายห่านี่มันราชาคอนสแตนต์จริงวะเนี่ยทำไมมันจะตายง่ายจังวะคือแลดูมันใช้ชีวิตลำบากกว่าวินสันอีกนะ และเมื่อทุกอย่างเข้าที่เข้าทางแล้วนะครับก็ได้เวลากลับมาเคลียร์รังของพวกหมาป่ากันต่อนะครับ ก็เรียกได้ว่ากว่าจะเคลียร์เสร็จเนี่ยผมใช้เวลาข้ามวันข้ามคืนเลยทีเดียวนะคือมันเยอะมากจริงๆแต่ก็คุ้มแหละครับได้ทั้งเขี้ยวหมาป่าแล้วก็ได้ทั้งเศษกระดูกเอากลับไปสร้างฐานได้อีกนะเขี้ยวหมาป่าก็ไปทำกับดักหมาป่านะส่วนกระดูกก็เอาไปคราฟถังอึนะครับซึ่งเป็นไอเทมจำเป็นในช่วงต้นเกมนะครับแล้วก็ในอนาคตเราจะต้องมาฟาร์มพวกหินพวกทองพวกนี้ไปด้วยนะครับคือเคลียร์ไปเถอะยังไงก็คุ้มอยู่แล้วและไหนๆก็มาทะเลทรายทั้งทีนะฮะก็ทุบกระดูกกลับไปบ้านให้หมดเลยนะเพราะอยู่ตรงนี้ก็ไม่มีใครใช้นะครับทั้งโลกมีแค่เราใช้คนเดียว ก็บอกเลยว่า part นี้เนี่ยเราจะจบอยู่กับการฟาร์มของต่างๆนะครับคือในช่วงแรกๆมันก็ต้องฟาร์มเยอะแบบนี้เนี่ยนะครับเดี๋ยวในช่วงกลางเกมท้ายเกมเนี่ยมันจะสบายมันจะเหนื่อยแค่ช่วงแรกๆเท่านั้นแหละนะครับเอาจริงๆช่วงท้ายเกมกลางเกมก็ไม่ได้สบายนะเพราะเราจะจมอยู่กับการเกียร์ดันปราบบอสอะไรพวกนี้นะครับก็ตึงมืออยู่พอสมควรนะครับในช่วงแรกก็จะเหนื่อยฟาร์มหน่อย และในคืนนี้เองเจ้าบอสประจำฤดูของเราก็มาเรียบร้อยนะครับบอสประจำฤดูหนาวนั่นก็คือเจ้าเดียครอปนั่นเองฮะก็ผมสู้ไม่ได้นะครับในตอนนี้นะเพราะว่าไม่มีอาวุธดีๆแล้วก็ไม่มีอาหารเพิ่มค่าสติด้วยนะครับเดียครอปเป็นบอสตัวหนึ่งที่มีออร่าลดค่าสติเยอะมากๆนะครับเพราะฉะนั้นถ้าจะสู้กับมันเนี่ยก็ต้องมีอาหารเพิ่มค่าสติด้วยนะครับเพราะงั้นผมก็เลยเลือกที่จะไม่สู้นะครับหาทางหลอกใช้มันไปเรื่อยนะครับอันนี้ผมก็หลอกใช้มันมาทุบรังผึ้งให้นะแล้วเจ้าพวก wave หมาป่าก็มาพอดีนะครับก็ถึงเวลาที่เราจะต้องมาหลอกใช้เดียครอปอีกแล้วนะครับก็ให้เดียครอปช่วยเคลียร์ฝูงหมาป่าที่จะมาเล่นเรานะเรียกได้ว่าใช้คุ้มจริงๆนะบอสตัวนี้
Good night, girl. I see you tomorrow.
หลังจากที่หลอกใช้มันเคลียร์ฝูงหมาป่าเสร็จแล้วนะฮะก็ลากมันมาเจอกับพี่ใหญ่ของเรานะซึ่งทุกคนก็น่าจะพอเดาออกอยู่แล้วนะฮะพี่ใหญ่แห่งผืนทะเลทรายคือใครนะช่วยด้วยครับ Dragonfly มาที่บริเวณบอส Dragonfly นะเพื่อที่จะหลอกล่อให้เดียคลอปเนี่ยตีโดน Dragonfly เพราะว่า Dragonfly เนี่ยมันตีเป็นเดี่ยวก็จริงนะครับแต่ว่าเดียคลอปมันตีเป็นหมู่นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราหลอกล่อไปหลอกล่อมาถ้าเดียคลอปตีโดน Dragonfly เมื่อไหร่ก็ถือว่าเป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับมันจะตีกันเองนะเราก็แค่ยืนดูรอเก็บของได้เลย แน่นอนนะครับผลชนะจะต้องเป็นของ Dragonfly อยู่แล้วนะครับเพราะว่าเลือดเยอะกว่า damage แรงกว่านะครับตอนที่ Deerclops ใกล้จะตายเนี่ยผมแนะนำให้รีบวิ่งออกมาเลยนะเพราะว่าถ้าเกิด Deerclops ตายเมื่อไหร่ Dragonfly จะมาเล่นเราเป็นคนต่อไปนะครับเพราะฉะนั้นจะต้องเดินออกห่างจากระยะของบอสด้วยนะครับหลังจากที่เหตุการณ์ได้สงบลงนะครับผมก็จะมา stealth เก็บลูกตาแล้วก็กลับไปเลยนะครับส่วนเนื้อเนี่ยช่างหัวมันนะครับไม่คุ้มกับชีวิตที่จะไปเสี่ยงนะเนื้อหาที่ไหนก็ได้แต่ว่าไปก็น่าสงสาร Deerclops เหมือนกันนะครับโดนผมหลอกใช้มาไม่รู้กี่อย่างแถมยังโดนหลอกมาฆ่าด้วยแล้วก็เทคนิคหากินของผมเหมือนเดิมนะเวลาที่เราอยู่ในจุดที่เราไม่สามารถที่จะเผาอะไรเพื่อเพิ่มความอบอุ่นได้นะครับเราก็อย่าลืมว่าเรามี Chaser อยู่นะครับเราสามารถที่จะกด control แล้วก็โจมตีนะครับกดคลิกโจมตีที่ Chaser นะครับเพื่อเป็นการเผามันเพื่อเพิ่มความอบอุ่นให้กับร่างกายได้นะครับในกรณีนี้สามารถใช้ได้ทั้งจุดที่ไม่มีไม้ให้เผาไม่มีต้นหญ้าให้เผานะครับรวมถึงอาจจะเป็นโซนที่มีป่ารกแล้วเราไม่อยากจะเผาไม่อยากให้ไฟลามก็สามารถใช้วิธีนี้ได้นะแต่ในระหว่างขากลับก็มาล่าแม็กทัดกันหน่อยนะไหนๆก็จะหมดฤดูหนาวแล้วนะฮะแต่ด้วยความห้าวโดยที่ไม่ดูเลือดตัวเองทำให้ผมตายห่า เป็นไงล่ะจะมาล่าเขาโดนเขาล่าคืนแต่ก็ยังถือว่าโชคดีที่จุดเกิดมันอยู่ใกล้ๆกับบ้านแม็กทัดพอดีนะครับเรียกได้ว่าดวงดีสุดๆเลยนี่มัน King of Constant นี่หว่าอะไรอะไรก็จะเป็นใจไปหมดวิ่งกลับมาถึงก็เห็นมันกำลังตีกับไอ้ควายธนูลูกรักผมอยู่นะผมก็มั่นใจว่าควายธนูผมไม่ตายแน่นอนนะก็เลยเก็บของอย่างสบายใจ โอ้ drop เขี้ยวด้วยเยี่ยมมากนี่คือสิ่งที่เราต้องการนะคือหมวกเทมโอเนี่ยไม่จำเป็นสำหรับแม็กเวลนะครับเพราะว่าเรามีความสามารถแบบนั้นอยู่แล้วนะคือรีค่าสติตัวเองได้อยู่แล้วนะครับสิ่งที่ต้องการคือเขี้ยวของมันนะซึ่งก็ได้มาแล้วนะครับกว่าจะกลับมาถึงบ้านก็เรียกได้ว่าหนาวแทบตายนะฮะคือหมวก Beefalo ผมพังไปตั้งแต่ตอนที่ดู Deerclops สู้กับ Dragonfly ไปแล้วนะฮะหลังจากนั้นก็มา craft หมวกไอเบล่าเพื่อเตรียมตัวรับมือกับฤดูฝนที่กำลังจะมาถึงแล้วก็ไหนๆก็กำลังจะเข้าสู่ฤดูฝนแล้วนะครับเป็นฤดูที่พืชผักผลไม้อะไรต่างๆเนี่ยจะโตเร็วกว่าปกตินะเพราะว่าได้รับ buff จากฝนนะครับผมก็เลยมาทำการฟาร์มต้นหญ้าต้นกิ่งไม้นะครับกลับเอาไปเยอะๆเลยกะว่าจะปลูกให้เต็มแปลงเลยนะฮะคราวนี้ ด้วยความที่อยู่ใกล้กับโซนหินเนี่ยผมก็เลยเรียกลูกน้องเงาออกมาช่วยกันขุดหินนะครับถึงแม้ว่าของในตัวจะเต็มก็ตามแต่ก็ให้มันขุดไปก่อนเดี๋ยวค่อยมาเก็บทีหลัง หลังจากนั้นก็มา craft ตู้เย็นเก็บไว้หน่อยนะครับเพราะว่าตู้เก่าเนี่ยเก็บอาหารไม่พอแล้วนะฮะหลังจากนั้นก็มาทำการขุดน้ำแข็งเป็นครั้งสุดท้ายนะเพราะว่ามันเข้าสู่ฤดูฝนตกแล้วนะครับเพราะฉะนั้นน้ำแข็งก็จะไม่มีอีกแล้วนะซึ่งการที่เราขุดน้ำแข็งเก็บไว้เยอะๆเนี่ยมันจะมีประโยชน์ในช่วงหน้าร้อนนะครับเพราะว่าน้ำแข็งเนี่ยสามารถช่วยลดอุณหภูมิความร้อนร่างกายได้ด้วยรวมถึงเมนูต่างๆที่ช่วยลดอุณหภูมิร่างกายเนี่ยก็จะใช้น้ำแข็งเป็นส่วนประกอบนะครับและน้ำแข็งเองเนี่ยเมื่อถูกแช่อยู่ในตู้เย็นเนี่ยมันจะไม่มีวันเน่าเสียด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเราสามารถเก็บไว้ในช่วงหน้าร้อนได้เลยนะครับยิ่งมีเยอะยิ่งดี หลังจากนั้นก็มาเอาต้นหญ้าที่อุตส่าห์นั่งหลังขดหลังแข็งฟาร์มมาตลอดฤดูหนาวนะเอามาลงแปลงปลูก นี่ขนาดผมฟาร์มมาเยอะแล้วนะครับนี่ยังไม่พอเลยนะผมบอกเลยว่าฟาร์มแบบนี้มันได้หญ้าค่อนข้างเยอะนะครับเพราะว่ามันก็ใช้หญ้าในการปลูกเยอะมากนะครับอาจจะดูด้วยตาเปล่าเนี่ยมันดูเหมือนน้อยนะครับเพราะว่าหญ้าเราไม่ได้เรียงกระจุกกันแบบติดกันนะครับแต่ว่าความจริงแล้วคือหญ้ามันเยอะมากนะครับส่วนต้นหญ้าเองเนี่ยปลูกเสร็จเราก็จะต้องใส่ปุ๋ยด้วยนะครับไม่งั้นมันจะไม่โตนะไม่เหมือนกับกิ่งไม้นะครับกิ่งไม้ก็จะปลูกแล้วปลูกเลยโตเลยนะครับและในเมื่อเข้าสู่ฤดูฝนแล้วนะครับฤดูที่มีพายุฟ้าคะนองต่างๆนะครับก็อย่าลืมที่จะคราฟสายล่อฟ้าปักไว้ที่ฐานที่ฟาร์มหรือสถานที่ต่างๆที่เราคิดว่ามันสำคัญนะครับเราไม่อยากให้ถูกไฟไหม้ก็วางเจ้าสายล่อฟ้านี้ไว้นะครับฟ้าจะผ่าลงที่สายล่อฟ้าเท่านั้นมันก็จะไม่ผ่าโดนฐานเราแล้วก็ไฟจะไม่ไหม้นั่นเอง แล้วตอนนี้พวกต้นหญ้าต้นกิ่งไม้ที่อุตส่าห์ปลูกเอาไว้เนี่ยมันก็โตเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทยอยกันโตเรื่อยๆเรื่อยๆเราก็จะต้องเก็บก่อนนะเพราะตอนนี้ยังไม่เจอต้นโลแพนเลยนะครับเราจะเจอต้นโลแพนได้จากจุดที่เราเดินไปบ่อยๆนะครับเป็นพื้นพวกสีเขียวพื้นต้นเบอร์นัทน่าจะเกิดไม่ได้นะครับน่าจะเกิดกับพื้นหญ้าพื้นป่าอะไรพวกนี้ได้นะครับซึ่งตอนนี้เราก็ยังไม่เจอนะครับก็เลยจะต้องเก็บด้วยมือไปก่อน ด้วยความที่เนื้อจะหมดตู้แล้วนะฮะก็เลยจะต้องมาทำการฟาร์มเพิ่มกับเจ้าสมุนเงาสักหน่อย เป็นไงผมบอกแล้วที่นี่มันอุดมสมบูรณ์ฮะมีทุกอย่างที่คุณอยากจะกินเลยในระหว่างที่กำลังฟาร์มของอะไรไปเรื่อยนะครับในสุดผมก็ได้เดินมาเจอกับต้นลัวแพนสักทีนะแต่ก็เจอแค่ต้นเดียวนะฮะแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับต้นเดียวก็ยังดีดีกว่าไม่เจอเลยผมก็จะทำการเอาไอ้ต้นลัวแพนนี้ไปวางไว้ตรงใจกลางของฟาร์มหญ้าแล้วก็กิ่งไม้นะครับเพื่อที่จะให้ดวงตาของมันเนี่ยคอยเก็บหญ้าและกิ่งไม้ให้นะครับเราก็แค่ไปตีมันแล้วก็เอาทรัพยากรคืนมาได้เลยนะครับหลังจากนั้นก็มาสวมวิญญาณลาล่าคอฟสักหน่อยนะครับก็คือมันทำการขุดสุสานนะครับขุดเอาของกลับไปให้หมดนะครับถ้าได้ของเล่นก็ไปแลกกับราชาหมูนะได้พวก gem พวกอะไรพวกนี้ก็เก็บไปใช้งาน ในการขุดสุสานเนี่ยเราก็จะเสียค่าสติด้วยนะครับในการขุดแต่ละครั้งนะแต่ก็ไม่ต้องห่วงนะครับแม็กเวลมันรีค่าสติตัวเองได้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นก็ขุดยับยับไปเลย หลังจากนั้นก็เอาของเล่นที่ได้มาทำการแลกทองกับพวกราชาหมูนะฮะก็เรียกได้ว่าฟาร์มทองอิ่มๆไปเลยแต่ก็แลกทองยังไม่ทันเสร็จเลยนะฮะฝนกบมาพอดีนะฝนกบก็คือปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่จะสุ่มเกิดขึ้นในฤดูฝนนะครับนั่นก็คือการจะมีกบหล่นมาจากฟ้าเรื่อยๆทุกคนทุกที่ทุกแห่งเลยนะในโลกนะแต่ถ้าเกิดเราจะหนีลงไปถ้ำใต้ดินก็รอดนะครับก็เจ้ากบพวกนี้แน่นอนครับมันนิสัยดุร้ายนะมันจะตีทุกอย่างที่ขวางหน้าอยู่แล้วนะฮะแล้วถ้าเกิดเราไปตีมันตัวหนึ่งเนี่ยผมบอกเลยว่ากบที่เหลือที่ spawn มาเนี่ยจะมาลุมตีเรานะเพราะฉะนั้นอย่าตีกบเด็ดขาดถ้าไม่อยากตายซึ่งก็แน่นอนนะฝนกบแบบนี้เนี่ยเราจะต้องลอกพวกกบเนี่ยมาตีกับบอสเป็ดนะครับซึ่งก็เป็นบอสประจำฤดูไม่ใช่เป็ดสิมันคือห่านนะครับบอสประจำฤดูนี้ก็คือบอสห่านนะครับก็จะมีเลือดไม่เยอะเท่าไหร่นะครับแล้วก็ตีค่อนข้างแรงนะแต่ว่าตีเดี่ยวนะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะแพ้ทางพวกเวลามีศัตรูมาลุมนะครับซึ่งก็แน่นอนว่าฝ่ายไหนจะชนะนั้นฟันธงไม่ได้นะครับขึ้นอยู่กับว่าฝนกบตกนานไหมถ้าฝนกบตกนานยังไงบอสเป็ดก็ตายนะครับแต่ถ้าเกิดฝนกบมันหยุดไปก่อนเนี่ยยังไงบอสก็ชนะนะครับมันขึ้นอยู่กับว่าใครจะอยู่ได้นานกว่ากันนะครับ และตอนนี้เจ้าฝนกบก็ได้หยุดลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะอุตส่าห์จะมาใช้ประโยชน์สักหน่อยอุตส่าห์จะให้ปราบบอสให้นะครับแต่มันก็ดันหยุดไปก่อนนะเหมือนเกมรู้ทันนะก็เลยเซ็งนะฮะเซ็งเลยบอสก็เลือดเหลือเยอะอยู่ด้วยนะฮะ แต่ก็ไม่เป็นไรผมกายพร้อมใจพร้อมเราทำได้นะครับถึงแม้จะเลือดเหลือเยอะเราก็จะสู้นะฮะเพราะว่าเราเดือดแล้วล่ะ หลังจากที่สู้มาสักพักก็เริ่มรู้สึกตัวแล้วนะว่าไม่ไหวนะครับเพราะว่า damage เราแม่งต่ำเตี้ยเลี่ยดินมากนะผมก็เลยทำการ summon ใช้คาถาแยกเงาพันล่างของเรานะครับเรียกลูกน้องเงาออกมาช่วยกันต่อสู้ และเมื่อกายพร้อมใจพร้อมเงาก็พร้อมเราทำได้ลุยตรงนี้ผมจะบอกว่าผมหาตะเกียงในตัวไม่เจอนะเพราะว่าเปลี่ยน skin เลยจำ skin ไม่ได้นะทั้งที่ตะเกียงแม่งก็อยู่ในตัวแม่งอย่างโง่เลยช็อตนี้แล้วผมก็มาเสียเวลาจุกกับวงหิ่งห้อยอันน้อยนิดนะฮะกว่าจะเจอตะเกียงตัวเองโคตรขายหน้าเลยช็อตนี้ และเมื่อเตรียมทุกอย่างพร้อมแล้วก็ let's dance ก็บอกเลยว่าผมค่อนข้างผิดหวังกับหุ่นเงาเหมือนกันนะผมจะเสียเวลากับค่าสติเรียกมันมาทำเพื่ออะไรนะแม่งโดนบอสตี2ทีหายหมดเลย2ตัวนะโอเคมาในเมื่อลูกน้องมันพึ่งไม่ได้ก็พึ่งตัวเองนี่แหละฮะ สู้ไปสู้มาเลือดจะหมดหลอดนะก็เลยขอบอสเป็ดพักยกแป๊บหนึ่งนะขอไปหาผีเสื้อกินแป๊บ โอเคหาอะไรกินมาเรียบร้อยแล้วนะฮะมาต่อกันเลยเจ้าบอสเป็ด Let's dance เอาเดี๋ยวมึงจะไปไหนอะกลับมาก่อนเอา What ไอ้ลูกเจี๊ยบตามแม่มาดิ แล้วแม่มันก็กลับมาพร้อมกับเลือดเต็มหลอด ฝากไว้ก่อนแล้วกันหลังนั้นก็กลับมาเก็บทองที่เราเอาของเล่นมาแลกกับราชาหมูนะฮะแต่ก็เห็นไอ้ตัวโจรนี่มันจะมาขโมยของเราไปกินต่อหน้าต่อตาเลยก็เลยโบ๊ะกระบาลไปหนึ่งทีหลังจากนั้นก็กลับมาสู้กับบอสเป็ดอีกครั้งด้วยอาวุธและชุดเกราะอย่างครบมือรวมถึงอาหารเพิ่มเลือดก็เตรียมมาเป็นที่เรียบร้อยคราวนี้แกเสร็จแน่ไอ้บอสห่านก็จะบอสเป็ดเนี่ยเป็นบอสที่โจมตีแบบเดี่ยวนะผมก็จะโจมตีได้แค่ทีละ1ตัวเท่านั้นนะครับแต่ว่า damage ก็ถือว่าแรงพอใช้ได้เลยนะโดยเราสามารถโจมตีบอสตัวนี้ได้2ทีแล้ววิ่งหนีนะครับในกรณีที่เราไม่มี walking cane นะแต่ถ้าหากว่าเรามี walking cane เราก็สามารถโจมตีได้3ครั้งแล้วถึงวิ่งหนีนะแล้วก็สลับ walking cane วิ่งหนีนะฮะมันจะช่วยให้วิ่งเร็วขึ้นแล้วก็ตัวบอสเนี่ยจะมีท่าปลดอาวุธด้วยนะผมเป็นท่าตะโกนนะมันก็ทำให้อาวุธหล่นมือแต่ท่านี้ไม่ได้มี damage นะครับแล้วก็ไม่ได้ stun เราแค่จะทำให้อาวุธหล่นมือเฉยๆก็อาจจะทำให้เสียจังหวะได้บ้างนะครับแต่ก็ไม่ได้เป็นปัญหาขนาดนั้นนะหลังจากนี้ก็วน loop แบบนี้ไปเรื่อยๆนะฮะ หลังจากที่แม่เป็ดตายแล้วนะผมไอ้พวกลูกเจี๊ยบพวกนี้มันก็จะเข้าสู่สถานะโกรธนะมันก็จะสามารถทำการหมุนตัวเองเป็นพายุโจมตีอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็สามารถเรียกสายฟ้าออกมาด้วยในบางครั้งนะครับก็วิธีหลบก็คือหลบออกข้างนะครับแล้วก็วิ่งไล่กลับไปตีพวกมันพวกมันจะตีสตันหลังจากที่หมุนปั่นพายุเสร็จนะฮะ โดยเจ้าของ drop จากบอสห่านแล้วก็ลูกเจี๊ยบนะครับส่วนมากก็จะเป็นในส่วนของเนื้อนะครับจะเป็นส่วนมากนะแล้วก็จะมีน่องไก่บ้างเล็กๆน้อยๆนะครับแล้วก็ item สำคัญจริงๆก็คือขนห่านมูดนะครับก็เป็นขนห่านที่เป็นส่วนประกอบในการ craft คทาพายุนะครับซึ่งเราจะต้องใช้ในการปราบบอสหลายๆตัวนะครับก็เป็น item หนึ่งที่มีประโยชน์มากๆพอสมควรนะครับเราจะพวกต้นหินอ่อนพวกนี้ก็โตเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะก็ถึงเวลาที่เราจะต้องขุดเองแล้วที่ผมไม่เรียกหุ่นเงามาขุดเนี่ยเพราะว่ามันมีน้อยนะฮะก็เลยเห็นว่าไม่จำเป็นนะครับเก็บ Nightmare Fuel ไว้ทำการขุดอย่างอื่นไปทำการฟาร์มอย่างอื่นน่าจะดีกว่านะครับแต่ Nightmare ที่เอาไว้ต่อสู้เนี่ยไร้ประโยชน์มากนะครับวันนี้ผมได้เห็นความไร้ประโยชน์ของมันแล้วนะเรียกออกมาไม่ทันได้ทำอะไรเลยโดนตีตายห่าไปแล้วพอขุดเสร็จแล้วก็ต้องเอามาปลูกครับผมปลูกไปก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะว่าจะไปทำอะไรนะครับในส่วนของชุดเกราะหินอ่อนเนี่ยผมก็ยังไม่รู้ว่าจะไปสู้กับบอสตัวไหนนะ Dragonfly ผมก็เตรียมแผนอื่นไว้ว่าจะสู้แล้วนะครับก็ไม่ได้กะว่าจะแทงสู้นะน่าจะมีแผนสู้ที่ดีกว่านี้นะฮะเพราะเลือดเราน้อยนะครับแทงสู้ไม่ค่อย work เท่าไหร่หลังจากนั้นก็มาทำการพรวนดินปลูกผักนะฮะก็ถึงผมจะไม่ชอบปลูกผักสักเท่าไหร่นะฮะแต่ว่าเมล็ดข้าวมันก็มีเยอะมากๆเลยก็เลยปลูกสักหน่อยแล้วกันนะครับไหนๆก็จะได้ spawn เจ้าแมลงวันผลไม้มาด้วยนะครับจะได้มีตัวมาช่วยปลูกผักนะ หลังจากปลูกผักเสร็จก็มาทำการตีต้นโลแพนเพื่อเก็บกิ่งไม้ของเราคืนฮะก็ถือว่าโอเคนะถือว่าโอเคแล้วนะครับสำหรับต้นโลแพนนะก็ถือว่าได้เยอะพอสมควรนะครับเราก็ไม่ต้องเก็บเองอะมันคือมันไม่เสียเวลาไงฮะก็เลยสบายๆนะใช้วิธีนี้นะฮะแต่ว่าต้นโลแพนก็ย่อยไอเทมได้นะครับเพราะฉะนั้นอย่าปล่อยทิ้งไว้นานเวลาที่มันโตแล้วก็ให้รีบมาตีเก็บเลยนะถึงแม้ว่ามันจะย่อยไอเทมได้เนี่ยก็ไม่ต้องน่าห่วงขนาดนั้นนะเพราะว่าไอเทมที่มันย่อยได้เนี่ยมันย่อยช้านะครับมันไม่ได้ย่อยแบบทีนึงหมด40อันนะครับคือนานมากกว่ามันจะย่อยได้นะครับเพราะงั้นก็ไม่ต้องกังวลแบบว่าทำฟาร์มแบบนี้เราจะได้ไม่คุ้มเสียนะเพราะว่ามันเก็บเยอะมากนะครับมันย่อยไม่หมดอยู่แล้วก็แวะมาให้อาหารเจ้าควายธนูนิดหน่อยนะผมก็แปลกใจเหมือนกันนี่เป็นฤดูติดสัตว์นะแต่ทำไมไอ้ควายธนูมันถึงไม่ติดนะคือบางครั้งที่ผมเล่นควายที่เลี้ยงมันก็ติดสัตว์นะครับมันก็เอาแน่เอานอนไม่ได้เหมือนกันผมก็ไม่รู้ไม่เข้าใจเหมือนกันนะบางทีก็ติดสัตว์บางทีก็ไม่ติดอย่างตอนเนี้ยเนี่ยเจ้าควายธนูก็ไม่ติดสัตว์นะทั้งที่เป็นฤดูของมันแล้วนะคือถ้าเป็นควายที่เชื่องแล้วอันนี้เข้าใจได้นะครับคือมันจะไม่ติดสัตว์ 100% เลยแต่นี่คือมันยังไม่เชื่องนะครับผมยังเลี้ยงไม่เสร็จเลยนะครับมันก็ไม่ติดสัตว์นะไม่เข้าใจเหมือนกันแต่ก็ดีแล้วนะครับจะได้แวะมาให้อาหารมันได้เรื่อยๆเพราะหมวก Beefalo ผมไม่มีแล้วนะโอเคฮะก็สำหรับ Don't Starve Together ใน part นี้ก็คงจะต้องจบลงเพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับแล้วเจอกันใหม่ใน part หน้า part นี้ไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่นะครับเพราะว่ามันจะเน้นไปเรื่องของการฟาร์มของนะครับก็เลยตัดออกไปบ้างเดี๋ยวมันจะน่าเบื่อเนาะโอเคเจอกันใหม่ part หน้าครับผมบ๊ายบาย